ข้าวต้องเวฟด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เวฟข้าวเนี่ยมันเย็น นะครับเดี๋ยวเวฟข้าวนะฮะ เห็นไหม ลำบากลำบนขนาดไหนเห็นไหมถ้ามึงขึ้นไปกินข้าวพร้อมเขามึงไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาคือมึงพูดมาก จัดรายการนะครับในรายการนิติกรเสวนาเพลินแฟนรายการก็สอบถามกันเยอะจริงๆปัญหาเยอะ ผมก็ตอบเยอะแล้วเป็นไง อดเลย ไม่ได้กินข้าวกับเขาต้องมาต้มมาม่ากินข้างบนเขากินอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ ครับท่านผู้ชมครับก็นี่นะฮะตอนนี้ก็มาม่าเรียบร้อยแล้ว นะฮะจริงๆก็มีข้าวเลี้ยงนะฮะมื้อเย็นนะก็มีข้าวเลี้ยงแต่ว่า จัดรายการเพลิน พอจัดรายการเพลินปั๊บปาไปกี่โมงนะครับปาไป 6 โมงเย็นแล้วเขากินกันหมดแล้วเขาเก็บล้างถ้วยล้างจานหมดแล้ว ก็เลย นะ ไม่มีพอไม่มีไงก็เดือดร้อนเนี่ย มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าว โอเคนะฮะเดี๋ยวมาตามผมมาเดี๋ยวครับผมเอากรรไกรก่อน ต้มน้ำร้อนไปแล้วนะครับ ต้มน้ำร้อนไปแล้ว เอาซองเดียวน่าจะอยู่เนาะเอาซองใหญ่ดีกว่า ซองเล็กก็ว่ากันไป ก็ เวลาอยู่เวรนะฮะก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรกินก็ต้องเอาเท่าที่มี นะฮะ ตัดก่อน บางคนบอกว่า ทำไมกินมาม่าต้องใส่ปลากระป๋องกินมาตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือนะทำงานโรงงาน นะ ทำงานโรงงานแล้วก็ นะ ไปเรียนหนังสือที่รามคุณรู้ไหมมาม่าซองหนึ่งนะ ผมต้ม นะแล้วก็ใส่ไข่ใส่ปลากระป๋องผมกินได้วันหนึ่งนะ แยกกินในเช้ากลางวัน นะเช้าเที่ยงและเย็น กินได้นะ ทำมาแล้ว นะครับช่วงแบบไม่มีอะไรจะกิน <laughs> ช่วงอดอยากของชีวิต นะ ก็ นะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ใส่นั่นเข้าไป นะครับใส่ ไข่ฟองหนึ่งแล้วก็ใส่ปลากระป๋อง กินได้3 มื้อกินได้1 วันเต็มๆเลย แล้วหุงข้าว แล้วก็กินไปนี่คือชีวิตของ นะครับคนยากคนจนสมัยที่เรายัง อดมื้อกินมื้อกัน บอกพุงใหญ่เกิน นะไม่ต้องกินเยอะมื้อเย็น มันไม่ได้ที่คืนนี้อยู่ทั้งคืนนะครับเพราะเข้า ร้อยเวรประเทศไทยนะฮะจะต้อง มอนิเตอร์เหตุการณ์ คดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ทั่ว <laughs> เรียอะไร <laughs> ทั่วทั้งประเทศนะฮะนอนดึก โอเค เอาน้ำร้อนก่อนนะฮะ ใส่น้ำร้อน โอเค จะใส่ปลากระป๋องเมื่อไหร่ ก็ตอนที่พอมันอืดแล้วนะฮะ ปลากระป๋องกับผักกาดก็ว่ากันนะ ข้าวต้องเวฟด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่เวฟข้าวเนี่ยมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเวฟข้าวนะฮะ เห็นไหม ลำบากลำบนขนาดไหน เห็นไหม ถ้ามึงขึ้นไปกินข้าวพร้อมเขา มึงไม่มีปัญหาหรอก แต่ปัญหาคือมึงพูดมาก จัดรายการนะครับ ในการนิติกรเสวนา เพลิน แฟนรายการก็สอบถามกันเยอะจริงๆ ปัญหาเยอะ ผมก็ตอบเยอะ แล้วเป็นไง อดเลย ไม่ได้กินข้าวกับเขา ต้องมาต้มมาม่ากินข้างบนเขากินอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ โอเค ระหว่างนั้นไปดูซิ พร้อมหรือยัง ปลากระป๋องกับนะฮะ นี่สำนักงานแห่งชาตินะฮะท่านผู้ชมครับ นี่สำนักงานแห่งชาติ คือฝนตกด้วยนะ และมืดด้วย แล้ววันนี้วันหยุด พอวันหยุดปั๊บ ของมันก็ไม่ค่อยมีขาย ต้องไปสั่งวิ่งว่ากเอาเท่าที่มี ปลากระป๋องนี่นะฮะ ตราอะไรครับนี่ ตราโรซ่า เนื้อแน่นมากนะครับ โอเค มันล้นเลยอ่ะ <laughs> เอ๊ะ เราจะใส่นี่ลงไปไหม ถ้ามันล้นแล้วอ่ะ ใส่อีกนะกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใส่น้ำ มือเลยฮะ นะครับ มือเลยแหละท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้มันเป็นชิ้นใหญ่อ่ะ มันต้องหั่น หั่นก็ต้องหั่น อร่อย นี่แหละครับ ตามติดชีวิตนิติกรจริง ๆ เลยนะครับ ตามติดชีวิตนิติกรนะครับ เวลามาเข้าเวรนะฮะวันหยุดต้องกินยังไง ไอ้เขามีให้กินเราก็มัวแต่นะครับ พูดไม่หยุดเป็นไงล่ะ โอเค ไม่มีปัญหา
Everybody shake it.
ดูข้าวดิ ข้าวร้อนๆเลยโอเคครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับนะฮะเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตนะครับโชว์เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ ข้าวร้อนๆนี่มาม่าเยอะมาก ข้าวสวยด้วยนะครับเอาโอเคครับท่านผู้ชมครับที่ชมอยู่นะฮะมาทานด้วยกันได้เลยนะครับ ในช่วงของตามติดชีวิตนิติกรนะครับ วันนี้เข้าเวรสปกตรแล้วก็ด้วยอารมณ์ที่ว่าจัดรายการเยอะไปนิดหนึ่งเลยเวลาอาหารนะฮะ5:30นะครับ ขึ้นไปแล้วประมาณขึ้นไปก็6 โมงหมดแล้วเขาเก็บถ้วยเก็บจานหมดแล้วมากินกันตามที่เอาที่มีมาม่าอืมพอได้ว่ากันไป
อืมท่านผู้ชมเนี่ยมา